เครื่องมือการใช้งานในห้องประชุมสำหรับโฮสต์ ที่แถบเครื่องมือด้านล่าง Audio เลือกไมโครโฟนที่ต้องการใช้งาน วิดีโอ เลือกกล้องวิดีโอที่ต้องการใช้งาน Participants คือสมาชิกทั้งหมดในห้องประชุม เมื่อคลิกในรายชื่อผู้เข้าร่วมประชุม จะสามารถเลือกผู้เข้าร่วมประชุมให้อยู่บนสุดได้โดยการปักหมุดที่ Pin Video หรือปิดกล้องและไมโครโฟนของผู้เข้าร่วมประชุมได้ครับ ที่ More Option สามารถเลือก Set Presenter เพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมเป็นผู้นำเสนอได้ครับ หากโฮสต์ต้องการพรีเซนต์หรือนำเสนอโดยให้ผู้อื่นควบคุมแทน ให้เลือก Assistant เพื่อให้สิทธิ์การควบคุมแทนครับ และ Kick Out เพื่อให้ออกจากห้องประชุม แชท ช่องสนทนาในห้องประชุมมีทั้งแชทรวมและแชทส่วนตัวครับ Presenter คือการขอสิทธิ์เป็นผู้บรรยายและนำเสนอ แชร์ เลือกแอปพลิเคชันที่ต้องการแชร์ได้เลยครับ และในกรณีที่ต้องการแชร์เสียง ให้เลือก Share with Audio และหยุดการแชร์ด้วยแถบเครื่องมือด้านบนครับ Two Second Camera เลือกกล้องที่ต้องการใช้งานในกรณีมีการเชื่อมต่อ 2 กล้องขึ้นไป Invite คือลิงก์ห้องประชุม ท่านสามารถคัดลอกลิงก์แล้วส่งให้ผู้เข้าร่วมประชุมท่านอื่นได้ครับ หากต้องการปรับรูปแบบหน้าจอให้เหมาะสมกับการประชุม เลือก Layout เพื่อปรับรูปแบบหน้าจอครับ โหมด เลือกโหมดการประชุมเพื่อให้สอดคล้องกับการประชุม Interactive ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านจะสามารถควบคุมกล้องและไมโครโฟนของตนเองได้ Host Control ควบคุมโดยโฮสต์หรือผู้เปิดห้อง Large Conference คือการให้สิทธิ์ผู้อื่นควบคุมแทนครับ Classroom โหมดเสมือนห้องเรียนจริง สามารถขีดเขียนและส่งไฟล์ ภาพ เอกสารต่างๆ ได้ครับ ที่แถบ Tools Mirror คือการแสดงหน้าจอตนเอง Poll คือเครื่องมือสร้างแบบสำรวจ Detail Poll คือเครื่องมือสร้างแบบสำรวจที่สามารถเพิ่มรายละเอียดคำถามและคำตอบได้ครับ Setting ที่ General Setting Video Fit Mode คือการเลือกขนาดหน้าจอการประชุม หากต้องการล็อกห้องประชุมโดยไม่ให้ผู้อื่นเข้ามาอีก ให้เลือก Lock Conference และ Unlock เพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมสามารถเข้ามาห้องประชุมได้อีกครับ Waiting Room ในกรณีที่เลือก Enable โฮสต์จะต้องกดยอมรับเพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมท่านอื่นสามารถเข้าห้องได้ครับ หากต้องการให้ผู้เข้าร่วมประชุมเข้าห้องได้ในทันทีให้เลือก Disable ที่ Video Setting เลือกความคมชัดของกล้องเพื่อให้สอดคล้องกับความเร็วอินเทอร์เน็ตครับ